มากเลยนะคะ นี่แบบใช้ได้แบบประมาณสองสามเดือนนะแบบ ไม่ได้คุยนะแบบกระปุกให้ใช้นิดเดียวนะแบบ อย่างแรกนะคะแล้วก็จะทาแบบ ทาตรงนี้นะคะฟ้าทาไปแล้วรอบหนึ่งนะเมื่อกี้คลิปมันเต็มก็เลยได้ลบแล้วก็
สวัสดีค่ะพบกับเดินหน้าประเทศไทยกับดิฉันชลพร
จากนั้นก็มาทำ
ณ พินทากรค่ะคุณผู้ชมคะนโยบายสำคัญที่รัฐบาลชุดนี้พยายามผลักดันให้เกิดขึ้นมาเพื่อที่จะนำไปแก้ไขปัญหาเรื่องของการบุกรุกพื้นที่ป่าแล้วก็เป็นการวางมาตรการในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ระยะยาวก็คือเรื่องของโครงการปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการนะคะ
สันจมูกนะ เราจะปิดตรงไหนเราก็ทาตรงนั้นเลยนะคะ แล้วก็อาจจะดับแล้วแต่โดนสีขาวก็อืม เป็นสีของกล้องแล้วก็แสงไม่พอแล้วก็ ก็เสร็จที่เหลือก็ปลายคิ้วค่ะอันนี้คิ้วกันนะคะแบบโรงเรียนฟ้ายังไม่จบป
มาตราส่วนหนึ่งต่อสี่พันหรือที่เรียกกันสั้นๆว่า One Map นั่นเองแผนที่ฉบับนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นจะเป็นแผนที่ที่เป็นมาตรฐานฉบับเดียวใช้กันทุกหน่วยงานทั่วประเทศค่ะ
หกแล้วอะ ยังไม่จบปหกครูไม่ เขียนไปโรงเรียนอะไรประมาณมากนะคะ
ซึ่งนโยบายสำคัญนี้นะคะได้รับความร่วมมืออย่างสำคัญทีเดียวค่ะจากกระทรวงเก้ากระทรวงด้วยกันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาบูรณาการการทำงานร่วมกันนะคะเพื่อที่จะช่วยกันผลักดันให้แผนที่ฉบับนี้นั้นเกิดขึ้นจริงในรัฐบาลชุดนี้ค่ะวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติพูดคุยจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะท่านเป็นประธานโครงการปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการนะคะพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา
อันนี้ลิปมันนะคะ สาวๆนะคะ เก็บไว้สำหรับหน้าหนาวนะคะ ปากจะได้ไม่แตกนะคะ มันเหมือนผิวเราดำมากเลยอะ นะ แบบถ้าเราทานี้เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาดู
และอีกท่านหนึ่งก็คือท่านรองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะคุณจตุพรบุรุษพัฒน์นะคะในฐานะท่านเป็นประธานอนุกรรมการฝ่ายเทคนิคสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
วิธีการไล่ลิปนะคะ แบบอ้ำนะ มันจะเป็นลิปสติกสีแท่งเป็นแบบนี้นะ
เรียนถามท่านรัฐมนตรียุติธรรมก่อนเรื่องของที่มาที่ไปของโครงการ One Map เนี่ยนะคะซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่านโยบายนี้เนี่ยเป็นนโยบายที่สำคัญที่มุ่งเน้นไปเตรียมที่จะมาแก้ไขปัญหาเรื่องของการบุกรุกพื้นที่ป่า
ทาไปข้างในปากก็ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะจะได้แบบ ยังไงล่ะ โทนสีหน้าแบบสวยๆแบบเด่นๆปากก็แบบ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่ารัฐบาลเนี่ยมีแผนแม่บทเกี่ยวกับการใช้ที่ดินทั้งระบบ
ค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะขอบคุณสวัสดีค่ะ